ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
ไก่ลูกหัวใจ
อยู่ที่ไหนตอนนี้
อยู่ที่ข้าง
สวยไหมคะ
สวย
ชอบไหม
ชอบ เลี้ยงไว้
เต้นเนี่ยเอาเต้นเนี่ย
อาเต้นหน่อยค่ะ
เต้นหน่อย
อืมสวยจังเลยนะคะ ร้อนไหมคะ
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนเลยเหรอ
ไม่ได้ว่ามีห้องข้าสุดผม
อืม สวยมากค่ะ แต่ตอนนี้มันยังไม่ออกดอกนะคะ เหมือนดอกทานตะวัน
ในนั่นเหนียวชีวิตแม่ไทย
มากับใครคะ
มากับแม่กับยาย
เหรอคะ
สนุกมากมายเลย
สนุกมากไหม
แม่สนุก
โอ้ ระวังนะคะ
แม่สนุกมากจ้ะ
ไปเดินไปค่ะ
เนี่ย แม่ขออีกสะพานเพื่อพร้อมไหม
อันนี้เขาเรียกอะไร
สะพาน เดินไป
อืม
เดินเดินเดิน เดินเดินนั่นมันจะหลุด ไม่สำเร็จได้สิพัน
เอาว่าเราไปฝากเงินที่
เอามื้อนี้วันเผลอ
ยายไปถ่ายรูปอยู่ด้านน่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปเดินไปเดินไปยายมาแม่ถ่ายรูปอยู่ด้านนะ แล้วก็มีถ่ายรูปแบบนี้อ่ะ
มีเป็ดด้วยนะคะ
แล้วคนขี่อ่ะ
แดดร้อน
โอ้โห
แดดร้อน
มาอย่าง
ต้อง
โอ้ที่ฝุ่นเขานะค่ะไปที่ฝุ่นมา
ขี่ม้า
อืม
มองมาได้เนี่ยไหม
อืม อุ้ย พันธุ์อันนั้นน่ารักกระดอกหมานะ
กำลังเด็ก
ไม่ใช่ไหม
สวยแล้วเนาะสูง
โอ้ น่ารักกระดอกพันธุ์อันนี้นะมันจะได้มาน่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เคยได้มาสุด
อันอันนี้มันจนอยู่นั้นนะมัน
ไซบีเรียบ่นี่
จับเมนุ่งกันดี
จน
ไซบีเรีย
ๆหย่อนแขนลง หย่อนแขนลงถ่ายไหมลูกนะ ถ่ายรูปไหม
นอนดีกว่า
โอ้ยเอ็ดดีๆเนี่ยนะกลนะ